สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยออโต้วิปช่องที่จะพาทุกคนไปอัปเดตรถใหม่ รีวิวรถเด่นและทุกเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์ในไทย ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูอีกหนึ่ง scooter ยอดนิยมที่มาแรงสุดๆในเมืองไทยกับ Yamaha Grand Filano Hybrid รถจักรยานยนต์ออโตเมติกรุ่นใหม่ที่มาพร้อมระบบไฮบริดและดีไซน์สุดหรู ดูดีมีระดับเหมาะกับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะสายแฟชั่นที่ชอบความโดดเด่นไม่ซ้ำใคร Yamaha Grand Filano Hybrid เป็นรุ่นที่ต่อยอดความสำเร็จจากรุ่นก่อนๆด้วยรูปลักษณ์ที่สวยงามทันสมัย มีไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่แบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ DRL ที่ดูมีความพรีเมียมหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบ Full Digital TFT แสดงผลชัดเจนแถมยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Y Connect ได้อีกด้วยฟีเจอร์นี้ทำให้ผู้ขับขี่สามารถดูข้อมูลสำคัญของรถ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนการโทรเข้า สถานะแบตเตอรี่ หรือแม้กระทั่งการเตือนเช็คระยะบำรุงรักษา Grand Filano Hybrid ใช้เครื่องยนต์ Blue Core ขนาด 125 cc ที่ให้ความประหยัดน้ำมันสูงพร้อมระบบไฮบริดที่จะช่วยเสริมแรงบิดในช่วงออกตัว ทำให้การเร่งแซงหรือการขึ้นทางลาดชันทำได้ง่ายขึ้น และยังมาพร้อมระบบ SSS หรือ Stop and Start System ที่จะดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อหยุดนิ่ง เพื่อลดการใช้เชื้อเพลิงฟังก์ชันนี้เหมาะมากสำหรับการขับขี่ในเมืองหรือจราจรติดขัด ถังน้ำมันมีความจุ 4.4 ลิตรถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานประจำวัน ในด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วยระบบเบรก UBS หรือ Unified Brake System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกอย่างสมดุล เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ถึง 27 ลิตรใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้สบายๆ แถมยังมีช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถืออีกด้วย ด้านสีสัน Yamaha Grand Filano Hybrid มีให้เลือกหลากหลายสีเช่นสีเทาแมตต์ สีชมพูพาสเทล สีเขียวมิ้นท์และสีครีมทองซึ่งในแต่ละรุ่นย่อยก็จะมีดีไซน์การตกแต่งที่ต่างกันออกไปเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ใช้หลากหลายสไตล์ ราคาจำหน่ายของ Yamaha Grand Filano Hybrid รุ่น Standard จะอยู่ที่ประมาณ 63,500 บาท ส่วนรุ่น ABS ที่เพิ่มระบบเบรก ABS ที่ล้อหน้าจะอยู่ที่ประมาณ 68,200 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและฟีเจอร์ที่ให้มา สำหรับใครที่กำลังมองหา scooter ไฮบริดที่ทั้งประหยัดน้ำมัน ขี่ง่ายมีเทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์สวยงาม Yamaha Grand Filano Hybrid คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างแน่นอน หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามช่องไทยออโต้วิปเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการยานยนต์ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ